เอาละครับ ลูกพี่ใหญ่กับก้อนสุดท้ายนะครับ นี่ เขี่ยล้มเลย จะเอาขึ้นแบบลายนอน หาเหลี่ยมหาลายนี่ คีบกลางๆ อย่างนี้ครับ นี่ โอเค ไปแล้ว ก้อนสุดท้ายครับ โน่นที่มันว่างๆ นั่นแหละครับ นั่นคือเป้าหมายของเขา จะพอดีหรือเปล่า อ้าว ไปคนละเหลี่ยมเลยทีนี้ อ้าว เขี่ยเอาครับ ไม่เป็นไร เขี่ยลงเอา แต่งไป แต่งไป เดี๋ยวมันก็ลง จะลงให้ไหมเนาะ อ้าว ต้องลุ้นด้วย อย่าให้มันพลิกก่อนนะ ถ้าพลิกตูดลงแล้วลงยากเลย เขี่ยก็ไม่อยากไป อัพ อีกนิดนึง โอเค ด้านกดลงอย่างนั้นแหละ โอเค โอ้ สวย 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 ลูกพี่ใหญ่เนี่ย โอเค